สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าตำแหน่งไฝบนร่างกายของผู้หญิงเนี่ยจะบอกโชคชะตาได้จริงหรือเปล่า เออมันเป็นความเชื่อที่มีมานานมาก วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันดูนะครับ โดยอ้างอิงจากเอกสารที่น่าสนใจมาก ชื่อ ไฝนำโชค ความหมายบนร่างสตรีครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เอกสารนี้รวบรวมความเชื่อโบราณไว้เยอะเหมือนกันนะคะ คือเขามองว่าไฝไม่ใช่แค่จุดดำๆธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์บางอย่าง บอกได้หมดเลยตั้งแต่เรื่องเสน่ห์โชคลาภหรืออาจจะเป็นคำเตือนก็ได้ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราก็จะมาลองเจาะลึกความหมายตามตำแหน่งต่างๆ ดูว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่ส่วนที่เห็นง่ายที่สุดก่อนเลย ใบหน้าเนี่ยแหละครับ ในเอกสารมีตำแหน่งไหนบนใบหน้าที่เขาพูดถึงเป็นพิเศษ หรือแบบว่าโดดเด่นมากๆบ้างครับ
ถ้าตามเอกสารนี้เลยนะคะ จุดที่เห็นชัดๆเลยคือ ความต่างระหว่างซ้ายกับขวาค่ะ อย่างเช่น หน้าผากขวาเนี่ยเขาเชื่อว่าจะดีเรื่องคู่ครองค่ะ จะได้รับความรักการสนับสนุนดี
อ๋อเหรอครับ
แต่พอเป็นหน้าผากซ้ายปุ๊บ ความหมายเปลี่ยนเลยค่ะ กลายเป็นว่าอาจจะต้องระวังเรื่องอารมณ์นิดนึง แบบว่าอาจจะใจร้อนหรือขี้หึงอะไรทำนองนั้นนะคะ
โอ้โห แค่ซ้ายกับขวาต่างกันขนาดนี้เลยนะครับ แล้วตำแหน่งอื่นบนหน้าล่ะครับ มีอีกไหมที่แบบอืมน่าสนใจเป็นพิเศษ
มีค่ะ มีอีกอย่างเช่นใต้ตาขวา อันนี้เขาว่าจะเจ้าเสน่ห์มาก ดึงดูดคนง่าย
ครับ
แต่เรื่องความรักอาจจะวุ่นวายหน่อยไม่ค่อยราบรื่นนัก
อืม
ส่วนริมฝีปากบน อันนี้ถือว่าดีนะคะ บ่งบอกว่าเป็นคนพูดเก่ง มีวาทศิลป์ คนเชื่อฟัง คนตามใจ
พูดง่ายๆคือพูดอะไรคนก็คล้อยตามว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ที่คาง อันนี้ก็ถือว่าดีมากเหมือนกัน เชื่อว่าจะนำทรัพย์สินมาให้ มีความมั่นคง หรือที่เขาเรียกกันว่ามีวาสนาที่ดีนะคะ
วาสนาดีนี่คือเหมือนโชคดี บุญเก่าส่งผลอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ฟังดูมีทั้งดีทั้งที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เลยความเชื่อเรื่องซ้ายขวาที่ต่างกันชัดๆ บนใบหน้าเนี่ย มันมีผลกับส่วนอื่นของร่างกายด้วยไหมครับ ตามเอกสารนี้ มีลักษณะคล้ายๆกันอยู่ค่ะ อย่างเช่นที่ไหล่ ไหล่ขวาเนี่ยเขามองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความขยัน อดทน คือแม้จะเหนื่อยหน่อย แต่ก็จะมีโชคเข้ามาช่วยเสมอ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นไฝที่หลัง อันนี้บางตำราก็มองต่างไปนะคะ กลับมองว่าการแบกรับภาระ อาจจะต้องเอ่อพยายามมากกว่าคนอื่นหน่อย
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนแต่ละจุดมีความหมายเฉพาะตัวจริง ๆ แล้วอย่างบริเวณหน้าอกหรือว่าท้องล่ะครับ มีความหมายที่น่าสนใจไหม
มีค่ะ ถ้าตามข้อมูลในเอกสารนะคะ ถ้าเป็นอกซ้ายเนี่ย มักจะเชื่อมโยงกับเรื่องความรักค่ะ คือจะทุ่มเทมาก รักจริง แต่ก็อาจจะเสียเปรียบเขาบ่อยๆหน่อย
อืม รักแท้แพ้ทางอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับเนี่ย
อาจจะประมาณนั้นค่ะ ส่วนไฝที่ท้องอันนี้น่าสนใจมาก เพราะเชื่อว่าจะนำโชคดีเรื่องอาหารการกิน การทำมาค้าขาย หรือแบบว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ดีค่ะ
อ๋อ การเชื่อมโยงเรื่องอาหารกับท้องนี่ ฟังดูสมเหตุสมผลดีนะครับ ทีนี้มาดูกันที่แขน ขา มือเท้าบ้าง ตำแหน่งไหนที่ถือว่าเด่งสุดๆครับ
ที่ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ตามตำรานี้คือไฝที่ฝ่ามือค่ะ
ฝ่ามือเหรอระ
ใช่ค่ะ เขาว่าเป็นสุดยอดวาสนาเลย บ่งบอกถึงความสามารถในการหาเงิน หาเก่ง เก็บเงินอยู่ แล้วก็อาจจะมีอำนาจ วาสนา หรือที่เรียกว่าบารมี คือมีคนนับถือยำเกรง
โห ฟังดูดีมาก
อีกจุดที่ดีมากๆก็คือฝ่าเท้าค่ะ อันนี้เชื่อว่าไปไหนมาไหนก็มีคนเมตตา การเดินทางจะนำโชคดีมาให้
อ๋อ ฝ่ามือใช้หาเงิน ฝ่าเท้าใช้เดินทาง ก็เลยมีความหมายดีๆ ไปทางนั้นเลย น่าสนใจครับ แล้วมีตำแหน่งไหนที่แบบเอ่อต้องระวังเรื่องเงินหรือการเดินทางเป็นพิเศษไหมครับ
มีเหมือนกันค่ะ อย่างไฝที่ต้นแขนเนี่ย ตำราว่าอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ คือมีเรื่องให้ใช้จ่ายเรื่อยๆ
อ้าวเหรอครับ
ส่วนไฝที่น่อง อันนี้มักจะเกี่ยวกับเรื่องเดินทางบ่อยๆ อาจจะชอบเที่ยว หรือมีการย้ายที่อยู่ย้ายงานบ่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจครับ นอกจากตำแหน่งแล้ว ผมเห็นในเอกสารพูดถึงลักษณะของไฝด้วยใช่ไหมครับ อันนี้สัมพันธ์ยังไงบ้าง
ถูกต้องเลยค่ะ สำคัญเหมือนกัน เอกสารนี้จะเน้นเรื่องสีค่ะ ถ้าสีเข้มๆ อย่างแดง น้ำตาลเข้ม หรือดำสนิทไปเลยเนี่ย มักจะตีความในทางที่ดีค่ะ ว่ามีพลังส่งเสริม
ครับ
แต่ถ้าสีจางๆ ซีดๆ หรือออกเทาๆ อันเนี้ยมักจะมองเป็นสัญญาณเตือนหรือเรื่องที่ต้องระวังมากกว่า
แล้วถ้าเป็นไฝนูนๆล่ะครับ แถมบางทีมีขนขึ้นด้วย อันนี้ต่างจากไฝเรียบๆไหม
ใช่ค่ะต่างค่ะ ตามความเชื่อโบราณที่เขาบันทึกไว้นะคะ ไฝแบบนั้นเลยนูนๆ มีขน เขาถือว่ามีพลังเข้มข้นมาก ส่งผลต่อดวงชะตาได้ชัดเจนกว่าไฝเรียบๆธรรมดาค่ะ
โหข้อมูลละเอียดมากครับ น่าสนใจจริง ๆ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย เราควรมองเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับไฝนี้ยังไงดีครับ
เอ่อสิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำนะคะ ก็คือว่าข้อมูลพวกนี้มาจากความเชื่อที่สืบทอดกันมานาน ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะต้องเป็นไปตามนี้เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับผม
แต่การที่เราลองมาทำความเข้าใจความเชื่อเหล่านี้ มันก็อาจจะช่วยให้เราเห็นภาพสะท้อนบางอย่าง เกี่ยวกับค่านิยมหรือวิธีคิดของคนสมัยก่อนได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
มองเป็นเรื่องสนุกๆ เป็นความรู้รอบตัวก็ได้ค่ะ ไม่ควรกังวลหรือยึดติดมากเกินไป
เห็นด้วยเลยครับ มองการสำรวจวัฒนธรรมความเชื่อก็เพลินดีนะครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีประเด็นอะไรที่อยากฝากให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อไหมครับ
อืม มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือนอกจากเรื่องโชคลางแล้วเนี่ย การที่คนโบราณเขาเชื่อมโยงลักษณะทางกายภาพ อย่างตำแหน่งไฝ ไปเข้ากับบุคลิกหรือโชคชะตาแบบนี้ มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนของทัศนคติหรือความเชื่ออะไรบางอย่างที่มันฝังลึกอยู่ในสังคมเรามานานหรือเปล่า โดยที่เราอาจจะไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลยก็ได้ ก็น่าลองเอาไปขบคิดกันต่อดูนะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ชวนให้มองลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งเลย วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกสนุกๆครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ